คุณเคยเห็นเมืองที่ออกแบบเหมือนรังผึ้งไหม ที่นี่คือบาร์เซโลนา ประเทศสเปน เป็นเมืองที่มีผังเมืองสุดล้ำ และเป็นหนึ่งในเมืองต้นแบบระดับโลก ผังเมืองที่เห็นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันมาจากแนวคิดสุดก้าวหน้าของวิศวะชื่อว่าอัลเดฟอนเซอร์ดา เมื่อ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีก่อน เขาออกแบบผังเมืองแบบตาราง เพื่อให้คนใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่ดูสวย จุดเด่นคือการจัดถนนแบบตารางเหลี่ยมสมมาตรพร้อมมุมอาคารที่ถูกตัดเฉียง เพื่อให้ถนนดูโล่งโปร่ง และลมพัดผ่านได้สะดวก นี่แหละคือโซนที่เรียกว่า Eixample เป็นย่านที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมสวยๆ อย่างซากราดาแฟมิเลีย จุดประสงค์ของผังเมืองนี้ก็คือ เพื่อคุณภาพชีวิตให้ทุกพื้นที่มีแสงแดด ลม น้ำสะอาด และต้นไม้ ซึ่งเป็นแนวคิดสุดล้ำมากในยุคสมัยนั้น และแม้จะผ่านมาหลายร้อยปี ผังเมืองนี้ยังคงใช้งานได้ดีจนถึงปัจจุบัน นี่อาจไม่ใช่แค่เมืองธรรมดา แต่คือการออกแบบชีวิตคนผ่านโครงสร้างของเมือง แล้วคุณล่ะเคยสังเกตผังเมืองที่คุณอยู่บ้างไหม